ป้าป้าป้าแม่พาไปมา
เรื่องเซิน
ไปเอามาไปเอามา
เออ
ไปเอา
ตอนดาบตุ้ยๆเนี่ยเราอยู่กำลังวันผม
อ่าได้แล้ว
อ้าวนา นาจากี
ได้แล้วให้ให้พนักงานเขา
เดี๋ยวเดี๋ยวให้พนักงานเขาเปิดเอง
นางส้ม
นี่นี่พนักงานอันนี้บาทอันนี้
ได้อะไร
สบู่นกแก้ว
ปากกา
แน่ปากกาโอ้เจียไปนี่
โอ้ยายได้ตั้งปากกาน่ะ
เออเดี๋ยวให้ให้เขามารับก่อนแล้วค่อยถ่ายรูป ให้ให้เขามาให้ก่อน
อ๋อ
เออปากกาดีไปอย่างนะนี่ จะได้เซ็น
อืม
เซ็นนั่นให้ ให้ลูกเขยไง เซ็นที่หน้าให้ลูกเขยอ่ะได้ปากกาน่ะไม่ธรรมดาบอกได้ปากกา
อืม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  อืมโอ
โอนที่ดินโอนอะไรให้ลูกเขยอ่าถ่ายรูปหน่อย
้
นี่นี่นี่แคลบ
โอนดิ
ง่า
หนึ่งสองสามเชะ